ยายยายขายอะไรจ๊ะ
แต่จะ ของสวนทำเอง
ยายชื่ออะไร
ก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ทีมาทีป้าชื่นค่ะ
ยายชื่ออะไรจ๊ะ ป้าชื่อเนาะขายอยู่ที่เกาะเกร็ดใช่ไหมขายทุกวันไหมคะ
จ้ะค่ะ เฉพาะวันอาทิตย์
เฉพาะวันอาทิตย์ แล้วเนี่ยเย็นขนาดนี้แล้วยังขายไม่หมดเหรอ
เข็นขายเรื่อยมา จากบ้านค่ะเข็นตามทางขายตามทาง
เราจะหมดไหมวันเนี้ย
ก็ไปนั่งจนมืดไงพอพอมืดก็กลับหมดไม่หมดก็กลับ
อ๋อหมดไม่หมดก็กลับแล้ววันหนึ่งได้กำไรเท่าไหร่อะจ๊ะยาย
ก็ประมาณสามสี่ร้อย
สามสี่ร้อยยายอายุเท่าไหร่แล้ววะ
ของในสวนเจ็ดสิบห้าจ้ะ
สิบห้าแล้วโอ้โหยายยังขายของอยู่เลย ยายอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ ข้าวเหนียวหน้ากะทิเป็นขนมโบราณ
ยายทำเองหมดเลย
ทำเองทั้งนั้นแหละข้าวเหนียวคลุกมะพร้าวมะอึก
มาเออ
อืมสำหรับไปตำน้ำพริกกะปิ หรือว่าเอาไปแกงกับหมู แล้วก็ตำส้มตำ
มีมะม่วงด้วยดีเลยจะได้กลับบ้านไปปลูก
จ้ะ ก็เพาะไงเพาะเพาะไว้พอวันอาทิตย์ทีก็ทยอยมาขาย
ใบอะไรจ๊ะ
กลับมา
กากหมาก
เออเขาเรียกใบหมากกับ
อืม ก็คือเอามาตากให้มันแห้งใช่ไหมจ๊ะ
ไอ้ใครไอ้ ไม่มันมันแห้งมาจากบนต้นนั่นแหละพอมันแห้งแล้วมันก็หล่น
อ๋อ
เออนะ
โอ้ยเย็นดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออเออเออพอเดินไปทางไหนก็พัดได้
ต้องเอาไปที่ทำงานด้วยแล้ว
อืมอ่ะแล้วก็พอแดดร้อนเราก็บังแดดได้เออ
บังแดดได้ด้วยมีประโยชน์มากเลย ที่กว่ายายจะขายได้น่าจะเย็นแน่เลย
ไม่เป็นไรกลับมืดทุกทีกลับมืด
มืดแน่โอ้ย มีนี่ด้วย
มะละกอ
มะละกอกับ
เออเนี่ยเนี่ยไปตำส้มตำแล้วก็จะใส่นั่นแหละมะอึกนั่นแหละอร่อย
โอเคถ้างั้นงั้นหนูหนูเหมาหมดนี้เลยดีไหมจ๊ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ยายจะได้กลับบ้านไปพักผ่อนเนาะ
จ้ะขอบคุณนะจ๊ะ
จ้ะหนูให้พันหนึ่งเลยไม่ต้องทอน
แล้วจะ แล้วจะเอาอะไรมาทออ่ามาทอนล่ะ
ให้พันหนึ่งเลย เขา
ไม่ต้องทอน
เขาให้ทิป
ไม่ต้องทอน
ให้พัน
ไม่ต้องทอนนะ
ขอบใจนะจ๊ะ
จ้ะ
ขอให้หนูมีอายุมั่นขวัญยืนนะแล้วก็หากินเจริญเจริญขึ้นนะ
ค่ะ
นี่
ขอบใจ
จ้
สงสารป้า
มาก
า ป้าสู้ๆนะ สู้ๆเดี๋ยวมาหาใหม่เดี๋ยวมาช่วยขาย
ไม่ นานๆจะเจอคนอย่างนี้สักที
เออ
ขอกอดทีนึงขอกอดทีนึงไม่ร้องไห้
ป้าร้องไห้ป้าไม่เคยเจอ
เดี๋ยวร้องตาม
ให้มีสุขภาพดีด้วยเออความสำคัญก็คือร่างกายแข็งแรง
จ้ะ จ้า จ้า
ขอบใจนะ
จ้า
ป้าก็ไม่เชื่อนึกว่าไอ้นั่นอยู่
ป้าก็เหมือนมีโชคนะป้าเหมือนมีโชค
จ้าป้า เดี๋ยวมาหาใหม่นะ ขายดีๆ
มา มาแต่เฉพาะวันอาทิตย์